สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของผมนะครับจะมานำเสนอเครื่องดื่ม สาม ชนิดนะครับ ได้แก่เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์และเครื่องดื่มผสมนะครับ ก็ติดตามชมได้เลยครับ ครับและเครื่องดื่มที่ผมนำมารีวิวในวันนี้ก็คือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับ โดย ใช้เบียร์ ชนิดชื่อว่า Paulaner ซึ่งเป็น Hefeweizen เบียร์ ในที่นี้หมายถึงเบียร์ขุ่นครับ โดยส่วนผสมหลักของเบียร์ตัวนี้เนี่ยคือที่ขาดไม่ได้คือน้ำครับและยีสต์ดอกฮอปและมอลต์ครับแต่ตัวสำคัญตัวนี้คือมอลต์ที่นำมาใช้คือเป็นมอลต์ที่มาจากข้าวสาลี เดี๋ยวเราลองมาดูสีลองดูกลิ่นกันนะครับ จากที่ได้รินมาแล้วนะจะเห็นได้ชัดเลยว่าเบียร์มีลักษณะขุ่นครับขุ่นในที่นี้มาจากที่บอกครับข้าวสาลีเขาไม่ได้ผ่านการกรองครับ ไม่ได้ผ่านการกรองตะกอนออกไปเลยทำให้เบียร์ขุ่น เพราะฉะนั้นแต่จากกลิ่นที่รินมานี่คือฟุ้งมากครับ กลิ่นเขาจะหอมแบบเหมือนมีเอกลักษณ์อะครับหอมหอมแบบ ผลไม้อะไรสักอย่างมาเตะจมูกหอมมากครับ แล้วก็ที่เห็นได้อีกอย่างคือฟองฮะฟองที่เกิดจากยีสต์เนี่ยครับ เดี๋ยวลอง ชิมเลยแล้วกันนะฮะ รสชาติออกซ่าครับ กินเข้าไปรู้สึกซ่านิดๆแล้วก็มี รสชาติแบบ มันไม่ได้ขมจนเกินไปมันมันทานง่ายครับ พูดถึงนะ กลิ่นก็หอมครับ ทานเข้าไปรู้สึกว่าเป็นเบียร์ที่กินง่ายตัวหนึ่งเลยทีเดียว ก็ยังไงมีโอกาสลองดูครับ เบียร์ Paulaner Hefeweizen ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะวันนี้จะมาพูดเครื่องดื่มผสมนะคะ เครื่องดื่มผสมก็ ตัว main หลักเลยนะคะ วันนี้ก็จะคือวอดก้าค่ะ วอดก้าทำมาจากมันฝรั่งหมักนะคะ และก็จะมีเมล็ดข้าวโพด ข้าวสาลี หัวบีทค่ะ เราจะนำไปหมักแล้วได้แอลกอฮอล์ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากนั้นก็จะใส่น้ำเพื่อลดปริมาณแอลกอฮอล์ที่สูงก็จะเหลือประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็เราจะมีการเอาไปกรองผ่านถ่านไม้ในเวลาไม่น้อยกว่า แปด ชั่วโมงค่ะ เพื่อลดสีลดกลิ่นของตัววอดก้านี้ค่ะ ค่ะวันนี้เราจะมารีวิวการทำค็อกเทลนะคะ วันนี้เราจะทำค็อกเทลก็คือชื่อว่าโมจิโต้นะคะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีน้ำแข็งวอดก้าค่ะ วอดก้านี่เราจะใช้ของยี่ห้อกิวเบนะคะ แล้วก็จะมีโซดา น้ำตาลทราย มะนาวนะคะ แล้วก็ใบสะระแหน่ค่ะ ค่ะ เรามาดูวิธีการทำได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราเอาแก้วมา แล้วก็ ใส่ใบสะระแหน่ลงไปนะคะ ไม่ต้องเยอะจนเกินไป ใส่โดยพอประมาณให้มีกลิ่นนะคะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลค่ะ น้ำตาลทรายประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไป แล้วเราก็จะทำการบดค่ะ เราจะบดจนกระทั่งที่มีน้ำมันของ ใบสะระแหน่ออกมานะคะ ค่ะพอบดได้ที่เราต้องการแล้ว เราก็จะมาใส่ มะนาวต่อค่ะ มะนาวนี้คือเราจะใส่ ด้วยคือไม่ไม่ปริมาณว่าเท่าไหร่ก็คือแล้วแต่คนชอบใส่เท่าไหร่ก็ได้ค่ะ ค่ะพอใส่น้ำมะนาวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาคน ให้น้ำตาลละลายไปด้วยอะค่ะ ค่ะ แล้วก็จากนั้นเราจะใส่ วอดก้าค่ะ วอดก้านี่คือตัวผสมหลักเลยค่ะ เราจะใส่ประมาณ หนึ่งฝานะคะ เพื่อไม่ให้มีรสชาติของวอดก้าที่แรงเกินไปค่ะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำแข็งค่ะ แล้วก็ ตัวสุดท้ายค่ะ คือโซดา แล้วก็คนให้เข้ากันอีกที เสร็จแล้วก็ใส่หลอดนะคะ แล้วก็ ตกแต่งนิดหน่อยด้วยมะนาวซีกค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จได้โมจิโต้แล้วค่ะ ค่ะ เราก็จะมารีวิวการดื่มโมจิโต้นะคะ อันดับแรกนะคะคือดูสีนะคะ สีของโมจิโต้ก็จะมีสีขาว แต่ว่าไม่ใสจะแล้วจะคือจะขุ่นนะคะ เพราะว่า มันขุ่นจากการที่เราเอาใบสะระแหน่มาบดอะค่ะ แล้วก็มีส่วนของน้ำตาลแล้วก็น้ำมะนาวด้วยค่ะ ที่ทำให้มันขุ่น ค่ะ แล้วก็ต่อไป กลิ่นนะคะ กลิ่นก็จะมีกลิ่นของใบสะระแหน่แล้วก็ น้ำมะนาวนะคะ ส่วนมากจะคือไม่ค่อยได้กลิ่นของวอดก้าค่ะ ค่ะ ต่อไปเราจะมารีวิวการชิมเลยนะคะ ชิมเลยค่ะ รสชาติของโมจิโต้แก้วนี้นะคะ ก็จะมีรสชาติของน้ำมะนาว มีกลิ่นของใบสะระแหน่ ออกมาด้วยเวลาเราดูดเข้าไป แล้วก็ จะมีความซ่าของโซดา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะได้รสชาติของวอดก้า ตอนที่เราดื่มเข้าไปแล้วกลืนลงไปแล้ว เราจะมีรสชาติของวอดก้าติดอยู่ที่ลิ้นด้วยค่ะ
ต่อไปเราจะมารีวิวเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์ก็คือนม sterilize นมตราหมีนั่นเอง ส่วนประกอบของนมตราหมีหลักก็คือนมโค มีใยอาหาร โปรตีน น้ำตาล โซเดียม และมีไขมันอิ่มตัว มีวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง วิตามิน เอ แคลเซียม และมีธาตุเหล็ก นมตราหมีจะต้องผ่านกระบวนการ sterilization เป็นกระบวนการที่ผ่านความร้อนด้วยอุณหภูมิที่ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส และต่อมาถูกบรรจุภัณฑ์ในผลิตภัณฑ์ที่มิดชิด สามารถเก็บรักษาได้นานไว้ หนึ่งถึงสอง ปีโดยไม่ต้องแช่เย็นค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการกินนมตาหมีค่ะ เรามาเริ่มวิธีการกินเลยนะคะ แกะกระดาษข้างนอกออกก่อน พอแกะเสร็จแล้วก็เปิดกระป๋อง และเทนมลงบนแก้ว เราจะเห็นว่านมมีลักษณะที่ขุ่น และไม่ได้มีสีขาวจัดนะคะ ต่อไปเรามาดมกลิ่นของนม นมมีกลิ่นหอม วิธีการกินนมตาหมีนี้ สามารถนำไปไว้ในความร้อน และนำมาดื่มได้ หรือว่านำไปผสมกับน้ำหวานได้ รสชาติจะจืด แต่ว่าจะหอมนุ่มค่ะ นมตาหมีมีวิธีกินหลายอย่างก็คือจะกินสดอย่างนี้เลย หรือว่าจะขึ้นไปกินกับความร้อนก็ได้ หรือว่าจะนำไปผสมกับน้ำหวานอย่างอื่นก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์นะครับ เป็นน้ำส้มแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์โชกุน เอ่อ ยี่ห้อทิปโก้ซันควีตนะครับ มาดูส่วนผสมของน้ำส้มแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ดูว่ามีน้ำส้มโชกุน สอง แคลเซียม สาม วิตามินซี สี่ วิตามินอี ห้า วิตามินเอ นะครับ มาดูกรรมวิธีการทำนะครับ ก็คือเป็นน้ำผลไม้สุกที่ผ่านความร้อนและเติมกรดและน้ำตาลบ้างเล็กน้อย เรามาดูภายในน้ำส้มกล่องนี้ดีกว่าว่ามีรสชาติหรือว่ากลิ่น เออเป็นยังไง เรามาดูกันเลยนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีเกล็ดบ้างเล็กน้อยนะครับ มันเป็นน้ำส้มก็มีสีส้ม กลิ่นก็เป็นกลิ่นรสส้มครับ เพราะมันเป็นน้ำส้มใช่ไหม เรามาลองชิมกันดูดีกว่าว่ามันจะมีรสชาติยังไงนะครับ ก็อร่อยครับ เหมือน เหมือนว่าเราได้กินส้มที่แกะเองเลยครับ เพราะมันเป็นส้มร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ มีกลิ่นหอมเป็นรสส้มครับ อร่อยดีครับ
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเครื่องดื่มในวันนี้ก็ สาม ชนิด สี่ อย่างก็ลองไปเลือกดูกันว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไรลองไปหาทานกันได้ครับ ลองดูที่เรารีวิวกันไปก็น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ